คลิปนี้ผมจะเจาะลึกพื้นฐานการต่อใช้งานตัวสวิตช์ AC ตัวเมียนะฮะที่มีสวิตช์และก็ฟิวส์ในตัวนะครับขาลายที่มาจากสายปลั๊ก AC จะมาผ่านฟิวส์ก่อนนะครับ ตามรูปที่ผมขึ้นให้ดู และจะมาหาขาลายของตัวซ็อกเก็ตนะครับ การต่อใช้งานเราจะต้องต่อขาลายมาผ่านสวิตช์ on off ก่อนนะครับ เข้าขา off นะครับ และก็จะออกขากลางก็คือขา on นะฮะต่อมาหาโหลดนะครับที่เป็นลายและอีกขาหนึ่งของปลั๊กจะเป็นขา N หรือว่าขา neutral นะฮะเราจ้ำสายออกมาเป็น 2 เส้นนะครับ เส้นหนึ่งจะมาหาขา N ของตัวสวิตช์นะฮะเพื่อที่จะให้ครบวงจรแล้วก็เป็นไฟโชว์ LED และจ้ำสาย N อีกเส้นหนึ่งนะฮะสายสีฟ้าออกมาเป็นขา N หรือว่าของโหลดที่เรานำไปต่อกับอุปกรณ์ใช้งานเป็นไฟ AC นะฮะและขาสุดท้ายก็คือขา ground หรือว่าสายดินนะครับ เป็นสายสีเขียวนะฮะเราก็ต่อออกมาไปเข้ากับตัวโหลดนะครับ ผมจะแนะนำขาสวิตช์ปิดเปิดที่อยู่ในชุดปลั๊ก AC นะครับ วางตำแหน่งสวิตช์ตามรูปนะครับ เราจะตัดต่อสายสีน้ำตาลเนี่ยคือสายลายของวงจรเนี่ยเข้าที่ขวามือนะครับ ออกที่ขากลาง แล้วก็มาเข้าโหลดที่เราใช้งานนะครับ และสายสีฟ้าหรือสายสีน้ำเงินก็จะเป็น neutral นะฮะสังเกตสัญลักษณ์ที่สวิตช์นะครับ วงกลมก็จะเป็น off นะครับ แล้วก็เป็นขีดเหมือนเลขหนึ่งก็จะเป็น on นะฮะกด